สวัสดีนะจ๊ะ เอื้อย Tutaphafan ค่ะ เบิ่ง ไก่เอื้อยก็ทอดแล้วค่ะ ไก่ก็ได้ที่แล้ว อันนี้สลัดเอื้อยก็ทำเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะ หน้าตาสลัดบ้านพี่ บ้านเอื้อย Tutaphafan สลัด ใส่น้ำสลัดอันธรรมชาติ แล้วก็มายองเนส กินกับอันมันทอดค่ะ มันทอดก็ทำเอง นี่ค่ะ เรียบร้อยค่ะ อันนี้ก็ไก่ก็เรียบร้อยแหละ ไก่เอยที่มันไก่อบนั้น มะนาว เกลือ แล้วก็เกลือหิมาลายา เกลือหิมาลายา มะนาวหนึ่งลูก แล้วก็น้ำส้มสายชู แล้วก็พริกไทยที่ว่าตำเองนะคะ พริกไทยเม็ดอะค่ะ นี่แล้วแล้วจ้ะ อันนี้ก็เสิร์ฟได้เลยจ้า